สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเมื่อสุขุสุคนวันนี้กะบ่กุ้งกะมาเยี่ยมยามแม่เฒ่าพี่น้องแม่เฒ่ากี้กะแม่เฒ่าในหมู่บ้านนี่พี่น้องเป็นคนในหมู่บ้านนี่แหละกะเพิ่นป่วยหนักพี่น้องเพิ่นโซแล้วว่าบ้านเฮาก็เนาะเพิ่นโซแล้วก็เพิ่นป่วยโรคชราแล้วก็เป็นฝีในคางเนาะสิแม่นเนาะ
ฝีอักเสบพี่น้อง
ฝีอักเสบ
แม่นเพิ่นก็เจ็บโซ่ในเท้าแล้วพี่น้อง
ก็ ก็ถือว่าว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าซ่อมใจนั่นแหละพี่น้องว่าภาษาบ้านเฮาเนาะว่าง่ายๆก็คือเพิ่นซ่อมใจแล้วนั่นแหละพี่น้องก็คือเฮือนเพิ่นก็พอดีก็มีลูกหลานเพิ่นมาเต็มเฮือนเต็มซานเลยก็มาเบิ่งมาเบิ่งใจเพิ่นก็เพิ่นก็อยู่นำลูกอยู่นำหลานก็บ่กุ้งมามื้อนี้ก็มาส่งกำลังใจให้แม่เฒ่าเนาะมาส่งกำลังใจให้เพิ่นก็บ่กุ้งก็กลายไปกลายมาตลอดแต่มื้อนี้มีโอกาสก็เลยมาแวะเยี่ยมยามถามข่าวมาส่งกำลังใจให้เพิ่นก็มีเงินนำเงินจำนวนหนึ่งมากับเป็นเงินของแม่เมกับแม่เมเพิ่นฝากมาเนาะ
จ้า
เพิ่นบอกว่าให้บ่กุ้งเห็นสมควรอยากช่วยเหลือไผก็ช่วยเนาะตามสมควรก็เลยนำเงินจำนวนหนึ่งมาหนึ่งแสนกีบเนาะจำนวนหนึ่งหนึ่งแสนก็จะมามอบให้แม่เฒ่าเพื่อเป็นกำลังใจให้เพิ่นสู้ชีวิตต่อไปก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิอยู่ได้ดนส่ำใดเนาะ
แม่น
เฮาก็ซอยส่ำซอยได้ก็มื้อนี้ก็มามื้อนี้ก็คือว่าอะไรพี่น้องก็นำเงินมาจำนวนหนึงเฮาก็เบิ่งอีกว่าอีหยังแหน่สมควรเฮาก็สิซื้อเข้ามาเนาะจังแม่นเนาะ
แม่นจ้า
แต่ว่าหลักๆคือมื้อนี้ก็มาส่งกำลังใจให้เพิ่นพี่น้องไปพี่น้องเข้ามาเบิ่งนำกันพี่น้อง
ไปพี่น้อง
ปิดกันสบายดี
สบายดี
สบายดีสบายดี
สบายดีสบายดี
เฮาก็ไกลไปไกลมากใครเทื่อนเลยบ่ได้แว่มื้อนี้ก็มันว่างก็เลยมาแว่เบิ่งมาเยี่ยมมันมันรู้จักความคนอยู่บ่
บ่ได้ฮู้หยังแล้วตะกี้เฮาฮู้อันนี้เฮาบ่ฮู้หยัง
ใกล้
เพิ่นยังบ่เจอหยัง
ๆอันที่กลางกลางมุ้งนี่เพราะว่าข้างมันบาดเนาะ
บาดมันแตก
แมงวันตอมพี่น้องก็เลยกลางมุ้งกันบ่ให้มันตอม
วันขี้ใส่มันเจ็นและกลางมุ้งไว้
แต่ว่าภาษาบ้านเฮาก็ยังซ่อมใจเนาะ
เออ
อยู่นะอยู่นำลูกเนาะ
อยู่นำลูกนี่ได้ลูกสาวนี่ลูกหลานนี่
โอ้ลูกสาวเพิ่นบ่
อยู่นำลูกหลานนี่
ส่วนเพิ่นน่ะพ่อเฒ่ากว่าเพิ่นนั่นน่ะ
เฒ่าป้าเปยหั่น
พ่อเฒ่าก็บ่จื้อบ่จื้อลูกบ่จื้อหลาน
บ่เจอหยัง
โอ้แล้วเฒ่าแล้วเนาะ
เฒ่านี่บ่เจอหยัง
จื้อ
บ่เจอหยังแล
ໂອ້
อยู่นำลูกหลานนี่ก็บ่มีผัวนี่เลี้ยงลูกสองคนนี่
เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ลูกสาวกับแม่เลี้ยงเดี่ยว
อืม
ลุกดีได้ก็เฝ้าเพียงนอน
นี่เวลาเราเจ็บ
คางอยู่ตลอดเพิ่นเจ็บเนาะ
เราน่าจะเจ็บเนาะเราคาง
จนแจ้ง
คางเมื่อคืนบ่
จนแจ้ง
อืม
กลางคืนบ่ได้นอนแต่คืน
เป็นจักเดือนแล้วแม่เป็น
สองเดือนปลายแล้ว
สองเดือนปลาย
กับตา
อืม
เว้นกะ
คือกลางคืนนี่เพิ่นบ่ได้นอนเลยพี่น้องเพิ่นเพิ่นคางอยู่ตลอด
จนแจ้ง
โอ้เราน่าสิเจ็บแห้งเลยนะ
ข้างแล้ว
แต่อีตนเรา
เห็นไหมเจ้าเข้าไป
เจ็บแล้วคันบ่เจ็บเป็น
ให้พี่น้องเบิ่งใกล้
จะมิงสิบ่ได้เข้าไปทางในเด้อพี่น้อง
ๆเบิ่งแต่ในนอก
กลางมุ้งไว้ย่าน
บ่อยากเข้าไป
แมงวันตอมมัน
เปิด
บ่บ่เปิดก็ได้
เปิดก็ได้แม่
ไม่งั้นจะเข้าไปมันอันตรายนะ
เห็นแล้วสำเนียงเห็นแล้วอยากให้อยากให้พี่ให้น้องเบิ่งใกล้ๆนำกันพี่น้อง
กาลีนะ
อันนี้ก็เห็นแล้วเห็นมาสมิ
เห็นเห็นจ้ะเห็นจ้ะแม่เห็นชัดเจน
แต่อีตนนะพี่น้อง
แต่อีตนเพิ่น
โอ้ยกายว่ากลางคืนให้เจ้าประพังกลางคืนกันเจ้าชีนอนหลับเราขางโอ้ยจนแจ้งเลยกลางคืนอากาศเย็นค่ะ
ไปห้องหมอก็เมื่อยไปเลยเด้
ไปห้องหมอก็เมื่อยไปเลย ไปเพิ่นล้างให้กับเพิ่นเอายาให้เมื่อล้างอยู่เฮือนก็เมื่อล้างอยู่เฮือน
มันอักเสบพี่น้องเพิ่น
มันกลายอักเสบเลยกุ้งเอ้ย
สิว่าแต่นั้น
มันเน่า
เป็นน้องเน่า
มันเป็นเม็นแล้วมันก็มีกินแล้ว
มาส่งกำลังใจให้เพิ่นเลยพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็บ่ฮู้บ่ฮู้เรื่องหยังแล้ว
ยังแรกบ่ฮู้ลูกฮู้หลานยัง
ก็เอานำเงินจำนวนหนึงมาเป็นเป็นเงินของแม่แม่ให้ให้เพิ่นได้
ใส่
เพิ่นอยู่นำลูกสาวบ่
สุลูกสาว
ใส่น้ำลูกสาว
ยับมาพี่
ยับมาใกล้ๆพี่อ่ะ
ยับมาใกล้ๆพี่
เด้อ
ยับมาใกล้ๆพี่นะ
มอบเงินจำนวนนี้ให้ให้เพิ่นให้ให้เพิ่นซื้ออยู่ซื้อกินเนาะ
ซื้อยาซื้อน้ำยา
ซื้อซื้อซื้อยาให้เพิ่นได้แล้วก็ซื้อของอยู่ของกินได้แหละเด้อให้เจ้า
ยับเอาเด้อล่ะ
ขอบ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 คุณแม่แม่
ขอบคุณขอบคุณขอบบอกขอบใจเด้อแม่ยังว่า
แม่แม่
แม่แม่เอ้ยให้ร่ำให้รวยให้โชคให้ลาภเด้อดูแลคนป่วยนี่ไก่เบิ่งโอ้ยมันพอแห้งแล้วแหละไก่ว่าป่วยแหละที่จนมาคันทำนี้ ให้โชคให้ลาภเจ้าก็ให้มีอายุมันพันมือยืนเด้อขอบใจลาวนี่ก็ให้หายปวดเชียร์ลาวนี่ก็โอ้ยโอ้ยอยู่นี่
คันว่าเอาเครื่องเอาของมานี่ เราก็ยังบ่ได้ใช้เนาะได้ใช้อยู่บ่
เฮาเฮาเปลี่ยนให้
เปลี่ยนให้เนาะ
เฮาเปลี่ยนให้ได้
มื้อหน้าบ่กุ้งสิซื้อเป็นแบบเอาเป็นผ้าห่มได้ใช้บ่ผ้าห่มเป็นว่าอยู่บนนอนเนาะเป็นหมอน
ผ้าห่ม
ก็เป็นเครื่องใช้จำเป็นเป็นสิ้นเป็นหยังเนาะเป็น
เครื่องนุ่ง ส่งส่งนี่แหละส่งแบบนี้นี่ชินหันนุ่งยาก
ส่งบ่ สิ้นเราบ่ได้เนาะ
เสื้อมาแก้ลังนี่บ่
ซ้ำนี่แหละ
เอาเอาเป็น
เสื้อมาแก้ลังเสื้อเย็น
ใส่แพมเพิร์ส
แพมเพิร์สอ๋อแพมเพิร์ส
ได้กุ้งแพมเพิร์สใส่แพมเพิร์สสวม
โอ้ใส่เป็นเพิดบ่
เดี๋ยวบ่กุ้ง
ใส่ส่งหัน
สิเบิ่งแพมเพิร์สแล้วก็ส่งเป็นหมอนผ้าห่ม
เออ
ผ้าห่ม
นม
ตัวนอนก็เอ้ย
สนะ
ถ้าได้นอนนี่ได้เบิ่งนี่
นอนสาด
มันก็แข็งแล้วได้ <laughs> นอนจาน
เดี๋ยวเราสิเบิ่งให้เด้อลงไปเบิ่งให้
จ้าจ้า
แต่เช้าไวๆเด้อแม่เฒ่าเด้อ
ก็บ่มี
เด้อ
อืม
กินนมกินน้ำกับนมนี่เขาก็กินบ่ได้เนี่ยมีแต่เอานม
น้ำกับนม
นมก็
นมเด็กตาซอยนี่บ่แม่
เรากินนมยังนมยังเป็นตะซอยก็ได้บ่
นมเด็กตาซอยบ่
เล็กตะซอย
นะได้นมเขานะ
งาดำมันบ่
นมเด้
นั่นแหละมันมีห่วงเขานะนะ
ดีน่าดีน่า
ดีน่า
เออนี่นะ
โอ
มีดีน่าบ่ห่วงเขา
้ ดีน่างาดำบ่
โอ้เป็นห่วงเขาจื่อไว้เด้อ
โอ้ <laughs> เป็นเหมือนกัน
มีแพมเพิร์สแล้วก็
โอเคโอเค ส่ง
นมนั่นหลักๆคือนมแล้วก็แพมเพิร์สส่ง
ส่งอืม
แล้วก็เครื่องใช้ทั่วไป
ผ้าห่มเนาะ
บ่เราได้จื้ออยู่
อ๋อจื่ออยู่เบิ่ง
เจออยู่เจออยู่
โอ้ย
โอ้เราค้างอยู่พี่น้อง
บัดลืมก็เปิดเบิ่งคลิปนี้อีกแล้วเลยว่า
เบิ่งใกล้ๆนำนะ เราค้าง
ไปมาเบิ่ง เป็นตาอีตนเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ เสียงคางโอยโอยอยู่ให้ได้หมดคืนสอดแจ้งหมดมือ
มันมืดเลยบ่
หมดมือพอสอดแจ้ง
เราเจ็บบางทรง
เพิ่นก็สิได้ยินแล้วว่าขางอันเนี้ย
ได้ยิน
อืมเพิ่นได้ยินเลย
ได้ยิน
สู้ๆเด้อแม่เฒ่าเด้อ
อืม
อืม
ดีไว้ๆได้ไหมเด้อ
อืม
แต่อีต้นเรา
มาอีกวันนี้สิเอาแพมเพิร์สเนาะเพิ่นเนาะ
อืม
จะเป็นไทยเนาะ
แบบส่งหาเฮาสวมเอาโลดสบาย
ไปมาลำบาก แพมเพิร์สคนเฒ่ามีอยู่
เออ
มีมีมี
คนเฒ่ามี
มี
แม่อาหำเลยเราอยู่ดอก
หูก็ได้
อืม ไอ้น้องก็มาเต็มเนาะ
มาเผาคู่มือกลางคืนกลางเว้นกลางคืน
เบิ่งพาพี่น้องเบิ่งดูเต็มเฮือนแล้วบ่ตอนนี้
โอ้
ไปเพิ่นแล้วก็ปิ้นปิ้นกล้องไว้
เด้พี่น้อง มาเต็มเพื่อนเต็มซานเลยพี่น้องกันเลยทั้งลูกๆหลานๆ อืม มาเต็มพี่น้อง เพิ่นเจ็บโชว์มาหลายเดือนเติบแล้วพี่น้อง อืม
มันตกอยู่พุ่นแล้วให้
ฝนก็สิตกเนาะ
ตกแล้วตกแล้วพี่น้อง
อืม
ก็ มาเอาวันนี้ก่อนเนาะ โอ้ย นี่ มาทางนี้ทางนั้น
ทางหน้า
บ่อยาก
รบกวนเนาะ
บ่อยากว่าดังหลายเพราะว่าอยากให้แม่เฒ่าเพิ่นพักผ่อนเนาะ
แม่เฒ่าเพิ่นพักผ่อน
ก็นี่แหละพี่น้องก็พาพี่น้องมาเบิ่ง เราก็อายุ
เก้าสิบ
เก้าสิบอายุเก้าสิบ
เก้าสิบกว่าพุ่นเลยแหละ
เก้าสิบกว่าปีพี่น้อง ก็ป่วยก็เป็นโรคป่วยโรคชราแหน่ สมองแบบหลงๆลืมๆ แล้วก็คือเลาเป็นหนักก็คือ อันเป็นฝีในคางแล้วมันอักเสบพี่น้อง
ฝีอักเสบเนาะ
แล้วมันเน่า ก็เลยเฮ็ดให้เลาจากคนที่แข็งแรงน่ะมันก็เพิ่นก็กลายเป็นจั่งซี้พี่น้อง
เจ็บโซเนาะ
เพิ่นเพิ่นคางเจ็บโซ
มันก็อายุหลายแล้วพี่น้องเจ็บหน่อยหนึ่งก็แม่นโซแล้วแหละ
ก็อายุหลายปีแล้ว ก็มามื้อนี้จุดประสงค์ที่บ่าวกุ้งกับสามีมามื้อนี้ก็คือ มาส่งกำลังใจให้แม่เฒ่าเนาะ มาส่งกำลังใจให้เพิ่นให้เพิ่นมีกำลังใจสู้ชีวิตต่อไป ก็บ่าวกุ้งสิเบิ่งอีกว่ามันหยังจำเป็นก็เนาะ
จ้ะ
ถ้าเห็นตัวจริงแล้วนี่หลักๆคือแพมเพิร์สเพราะว่าเพิ่นไปมาลำบากแล้วเนาะแพมเพิร์สผู้ใหญ่แพมเพิร์สแล้วก็
แพมเพิสแล้วก็ อ่า นมเนาะหลักๆเป็นนม
อืมนมเพราะว่านมนี่หลักๆคือเพิ่นเพิ่นกินกินข้าวบ่ได้แล้วพี่น้องอาศัยกินนม
เข้าบ่ได้เลย
หนึ่งแพมเพิร์สสองนม
ส่งเนาะ
แล้วก็
ส่งผ้าห่มเนาะ
ส่ง แล้วก็เครื่องใช้ทั่วไปผ้าห่มเป็นหมอนเป็นหยังแหละพี่น้อง ก็สิประมาณนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวกุ้งก็สิขอลาไปก่อนก็ต้องขอขอบคุณแม่ๆเด้อที่ให้ลูกไว้ใจให้ลูกเป็นสะพานบุญให้ก็ลูกก็ขอบคุณแม่หลายๆก็ลูกก็สิเอาเงินจำนวนที่แม่ฝากมาให้ใช้ให้เป็นประโยชน์ให้หลายๆที่สุดเนาะให้ช่วยเหลือคนที่จำเป็นต้องใช้เงินเนาะเป็นคนทุกข์ยากให้เพิ่นได้ใช้
แม่นแม่น
ให้ทั่วถึงเนาะผู้เล็กผู้น้อย
จ้ะ
ก็คลิปนี้ก็สิได้ขอลาไปก่อนขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกใจพี่น้องถ้าว่าอยากช่วยเหลือบ่าวกุ้งเป็นค่าน้ำมันรถเป็นค่าอยู่ค่ากินก็บ่ข้ามโฆษณาก็ถือว่าได้ช่วยเหลือบ่าวกุ้งแล้วพี่น้องก็ให้เป็นกำลังใจให้บ่าวกุ้งกับสามีได้ช่วยเหลือสังคมต่อไป
จ้าพี่น้อง คลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้อง
เอา คลิปใหม่ภาพใหม่พ้อกันใหม่พี่น้องฝากช่องลูกชายเด้อพี่น้องเด้อน้องอนนท์รัชนนท์แล้วก็ช่องลูกช่องน้องสาวน้องพรสวรรค์เคสาม
น้องคอนสวรรค์เคสาม พี่น้อง สบายดีจ้า